ข้าวเหนียวหมูย่างในเซเว่นปะทะหน้าเซเว่น เฮ้ยมาแล้วนี่ ราคาเท่ากันเลยนะ อันนี้ สี่สิบเก้า อันนี้ ห้าสิบ หมู สี่สิบข้าวเหนียว สิบ บาท มา เอาข้าวเหนียวหมูเจ๊แดงไปเวฟก่อน อ่า เวฟมาแล้ว นี่มีน้ำจิ้มด้วย อุ่นเหมือนกัน เวฟมาพร้อมกัน แล้วก็โรยข้าวคั่วลงไปบนหมูนะเสร็จแล้วเขาบอกให้คลุก ส่วนเนื้อหมูก็ดูดีมากอ่ะเนี่ยดูเป็นหมูชิ้นใหญ่ๆ จิ้มน้ำจิ้มอุ่นๆ อืมหมูนุ่มครับ เป็นกลิ่นคล้ายๆกลิ่นถ่านนะครับ แล้วก็มีกลิ่นข้าวคั่ว หน้าเซเว่นสู้ยากเหมือนกันนะ งานนี้ เฮ้ย นี่ผมเอาหมูย่างหน้าเซเว่นมาจัดใส่จานแล้วเทน้ำจิ้มแจ่ว ส่วนหมูอ่ะ อันนี้เป็นเนื้อแก้มครับ ถ้าร้านนี้เขาจะขายถูกๆได้ เขาก็ต้องแบบไปซื้อหมูชิ้นที่มันราคาไม่แพงมาเนอะนะผมลองกินดู อืม อันนี้ก็หอมถ่านเหมือนกัน แต่ความเป็นหมูย่างอ่ะมันชัดเจนกว่ามากครับ อ่ะสรุปคะแนนด้านราคาผมให้เสมอกัน ความสะอาดเซเว่นชนะ ส่วนรสชาติผมให้เสมอกันครับ มีความคล้ายกันมาก แต่กินหน้าเซเว่นจะรู้ว่ามันเป็นธรรมชาติกว่า ก็คือผมว่าเขาทำดีนะ หน้าเซเว่นนี่โหถ้าได้ลองกินอาจจะแบบตุ้มๆต่อมๆอ่ะสู้ยากครับงานนี้